อาจารย์ครับให้ผมถ่ายไหมครับ
ครับ วันนี้เรามาที่ร้าน แคป แคปเฮาส์ครับแคปเฮาส์ร้านร้านบ้านปูครับบ้านปูที่บ้านฉางนะครับ อาหารวันนี้เราสั่งไปสามอย่างนะครับ เบื้องต้นสั่งสามอย่าง ดูน่าทานมากครับ อันนี้คือในส่วนของอุ้ย ของ กั้งกั้งผัดพริกกับ กั้งคั่วเกลือ แล้วก็แกงส้มปลาไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ โดยมีน้องชายคนหล่อนะครับ เป็นคน เสิร์ฟให้นะครับ มีค่าเปิดขวดห้าสิบบาทต่อแบรนด์นะครับ ต่อแบรนด์หรือต่อกลม
เป็นถ้าเป็นแบรนด์จะห้าสิบครับแต่ถ้าเป็นกลมจะร้อย
ฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้ากินหมดแบรนด์หนึ่งก็ห้าสิบอีกแบรนด์หนึ่งถือกลับก็ไม่คิดตังค์ อืมนะครับ อืม โอ้บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากครับ เอ่อ โดยทั่วไปนะครับนี่คือจุด จุดไฮไลท์ จุดเช็คอิน นะจุดเช็คอิน
บันไดสวรรค์
นะจุดเช็คอินนะครับ ร้านเราวันนี้มีเห็นบอกว่ามีโต๊ะจองนะครับ มีโต๊ะจองด้วยนะครับ ครับทะเลที่นี่คือหาดพะยูน
หาดพระ
หาดพระหาดพระพะยูน
หาดพาราครับ
หาดพระนะครับหาดพระ ตกลงเอาไปมาได้กินหาดพระนะครับ
หาดพาราจะอยู่ตรงนี้
นะครับ ก็ติดกันนะครับติดกันอันนี้แต่ตรงนี้เป็นหาดพระนะครับ หาดพระนะครับสมาชิกของเราวันนี้นะครับ ก็ หนุ่มไอ้หนุ่ยหนุ่ยฮะหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยอันนี้ปิยะนะครับปิยะนะครับปิยะดูครับโอ้มาทะเลก็แล่เลยครับปกติขาวนะครับอยู่บ้านนี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทันทีนะทันที
<laughs> อ่าโอเคครับเรากินได้เลยนะครับ กินได้เลยนะครับเรือรอปู ปูไข่ดองอีกสักครู่ครับกินครับอย่าไม่ไล่แมงวันกินเลย
<laughs> ยังไม่ได้ตายเลยครับ
อืมยังไม่อะไรนะครับ ปูไข่ดองมาแล้วนะครับ นี่น้ำยำ
อันนี้น้ำดอง
ใช่ค่ะใช่
รอมันรอรอมันละลายนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้น้ำลายไหลละน้ำลายไหลละอืม
สามครับ
ครับสวัสดีครับผมดร.อุงจากช่องซิมนาฟาม่วน ในเรื่องสื่อสารของเวิร์นเว็บซิมนาฟอร์ยูโดเน็ต วันนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านปูครับแคปเฮาส์นะครับที่หาดพระ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับวันนี้อาหารที่เราสั่งแนวสั่งไปสองสามอย่างนะครับปลาปูไข่ดอง แกงส้มไก่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ตั้งคั่วพริกนะครับ รับรองหน้าดูสีสันดูท่าทางน่าจะอร่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ดร.อุ๋งด้วยนะครับ เหลือ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้เงิน YouTube มากินแล้วครับขอบคุณมากครับสำคัญที่สุดนะอย่าลืมดูโฆษณาครับโฆษณาสำคัญมากๆนะโฆษณาโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เอายัง
ครับ เริ่มแล้วครับ
ครับตอนนี้ลองกินในส่วนของ คั่ว คั่วพริกนะครับ <coughs> ตอนแรกที่แรกจะสั่งปู เราสั่งปลากระพงทอดน้ำปลา พอกินมาบ่อยมากแล้ว อืม อืม ฟังอย่างเที่ยวครับ มันเข้าท่าหน่อยนะครับอืม
ได้ไหมครับ กั้งแน่นๆนะครับ
อืมอืม สดสดครับ สดได้ยินว่ามาจากทะเลเมื่อเช้านี้ครับ
น้ำชา
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ อยู่ในส่วนของปูไข่ดองนะครับ ปูไข่ดอง นะครับอย่างนี้นะครับวิธีการกินให้มันอร่อยตรงนี้นะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ นะครับ เนื้อ ยุ่ยๆนะครับอร่อยมากครับ อืม
โอ้
อืม
จานฟันดีมากนะ
ไอ้ฟันดีมากฟันดี ฟันดีเลยทีเดียว แล้วเลือดกลบปาก เนื่องจากฟันหัก
น่าจะได้ถ่ายรูปนี้ไหม ได้ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ เกงในสูง
เออ
ขาวทุก นั่นแหละครับผมเลยซูมขึ้นให้ครับ น่าจะมีอีกรูปหนึ่งที่ผมซูมขึ้นให้
อร่อยมากเลยครับ สุดยอดครับ